บักน่ะเออ
ลิขสิทธิ์ก็เยอะไง
มันขายแบรนด์มันใช่ไหม
เพราะน้องเคยไปทำ
เอ้ยเขาปลูกเอ้ยมันปลูกเองด้วยสตาร์บัคอ่ะมันปลูกเอง
เนี่ย ฉันต้องสีนี้สีชาเขียวอ่ะ
เราต้องบอกว่าชานม
ฉันบอกชาเขียวชาเขียวจืด
ก็ชาเขียวนม
ชาชาเขียวเรา
ไม่เอาเขียวเขียวนมชาเขียวธรรมดา
แม่ของแม่สี่สิบห้า
อันนี้มันชาเขียวธรรมดาเห็นไหมอันนี้ต้องกินอย่างนี้
แม่ไม่กินเหรอ
เดินเข้าในนู่น
หน้าจ๋าเขาหวานบังคับหวาน
หน้าน้องเขาหวานดูหน้า
บังคับชุดให้หวาน มาดามไปหน่อย
ตอนนี้
น่าเบื่อใหญ่ก็ใหญ่อ้วนก็อ้วนโอ้ย
มาดาม
ไปนั่งกระโปรงหลังเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวกันนะแม่ดูมามาถือให้พี่ทำไม
พี่ทำเมื่อกี้ข้าวกี่บาทนะ
ไปเรา
สี่ร้อยเท่าไหร่นะ
เหลือเท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่
สามร้อยสี่สิบห้า
สามร้อยสี่สิบ
สี่สิบห้า
ตอนนี้เราได้มาแวะพัก ดื่มกาแฟพักเบรกกันโชเฟอร์สาว น้องทอม ส่วนน้องเอ๋ไม่ขับนะ คนต่อไป น้องบิวค่ะ น้องเล็กสุดจะเป็นคนขับ แวะทานกาแฟ amazon เพิ่งรู้นะเนี่ย กินกาแฟ amazon มาเป็นสิบที่สุรงสุราษฎร์หลายที่
พ่อค้าน้ำพริกว่าไงครับ
อุ่นน้ำพริกอร่อยมาก ว่าจะขอน้ำพริกเขาใส่ถุงเกรงใจ ก็คือว่า
พ่อค้าพ่อค้า
ภาคใต้เนี่ยเวลาเขากินข้าวแกงเนี่ยเขาจะมี
น้ำพริก
น้ำพริกกะปิกับผักมาให้กินฟรีเป็นเครื่องเครื่องเคียง เราก็กินไปคำหนึ่งอุ้ยอร่อยมาก ก็มาถามว่าเอ๊ะข้าวขาหมูข้าวก่อนมากินน่ะไปเที่ยวทะเลแหวกมา เอ๊ะข้าวขาหมูข้าวข้าวก่อนทำไม่เห็นมีน้ำพริกล่ะ อ๋อ พี่คนนี้เขาสั่งข้าวราดครับ แล้วก็เทยสั่งข้าวขาหมูหมดเลยล่อน้ำพริกเขาจะโอ้โหสามถ้วยก็คงจะขาดทุนนะนะเพิ่งรู้ว่ากาแฟ amazon คือกาแฟมาจากบราซิล
หน้าบังคับหวานไหมหน้านู้นหน้าบังคับหวานไหม
เออสิบหก ฮะ
หน้าบังคับหวานไหมหน้าเงี้ยโอเค มาคาร่าปัดกันนะจ๊ะมาคาร่า
ชีแต่งหน้าไหมอ่ะ
แต่ง
ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าเดี๋ยวถึงกระบี่ เราจะพาไปเที่ยวต่างที่ต่างๆของกระบี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ หนูเมารถอ้วกเหรอลูก เนี่ยเมารถแล้วอ้วกอ่ะ
มา